สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่พบกับช่องหนุ่มสามหมอกนะครับผม หนุ่มสามหมอกวันนี้เรามาอยู่ที่บ้านห้วยฟานนะครับผมบ้านห้วยฟาน วันนี้ผมก็จะมานะครับมาเป็นแขกหนึ่งคืนนะครับ พักที่สวนของสัญชัยนะครับ สัญชัย มาใส่เบ็ดนะครับ บ้านห้วยฟานท่านผู้ชม นี่นะครับ สัญชัยกำลังใส่เบ็ดอยู่ มาใส่เบ็ดแล้วก็มาล่องแน่งนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับสัญชัยกำลังใส่เบ็ดอยู่นะครับ พอดีน้ำหลากนะครับ ช่วงนี้ โอ้เนี่ยท่านผู้ชม นี่เบ็ด ผูกไว้กับต้นลูกมะเดื่อนะครับ เนี่ย ผูกไว้กับลูกมะเดื่อ นะครับ นี่ เบ็ดลอยนะครับเขาเรียกว่าเบ็ดลอย เดี๋ยวไส้ไก่นะครับไส้ไก่ใส่ไว้ ไม่จม ใส่ไม่จมนะครับ มัดกับต้นมะเดื่อไว้ เดี๋ยวเย็นมาดูนะครับปลาจะติดหรือเปล่าครับ ฝั่งนี้ครับ ส่วนนี้นะครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ผมลงมาใส่แล้วรอบหนึ่งละ เบ็ดข้าวนะครับเบ็ดเครือ น่าจะหลุดนะครับ นี่ ครับเป็นเบ็ดข้าวนะครับ ใส่ไว้ เอากระป๋องนี้มัดติดไว้นะครับ ถ้าเวลาปลากินแล้วมันจะลอยขึ้นนะ จะได้รู้ว่า ปลากินเส้นไหนนะครับ นี่ท่านผู้ชม เบ็ดข้าวเบ็ดเครือครับ ส่วนใหญ่ปลามันจะกินค่ำๆนะตอนเย็นๆ ครับ ผมมาใส่ไปเมื่อเช้า แต่ยังไม่กิน นะครับ เดี๋ยวใส่ไว้ก่อนก็เอาก้อนหินทับไว้นะครับ ต้องใช้ก้อนหินทับตัวนี้ไว้ ครับก้อนหินทับไว้ครับ ไม่ให้มันลอย ปลาขึ้นมาก็มาเจอเลย ส่วนใหญ่เบ็ดจะมีขอเดียวนะครับ แต่เนี่ยมีหลายขอ10 กว่าขอ ยาวเลยครับ ใส่ไว้หลายอันอยู่ ข้างล่าง
แต่ลืมนะแต่ปลาคนเดียวลืมคนเดียว
ต้องเอาสีทานะ
เนี่ย ใส่กระบอกไม้ไผ่ก็เปลี่ยนจ้า
อืม
ใส่แล้วก็ลืมเฉย
แถวบ้านเขาเอาอย่างก็เอากระดาษฟอยล์อะห่อ <laughs> เมื่อคืนสองนี่มาบเลยเอาสีทาก็ลืม
นี่นะก็ถึงจะอ่านเออ
สีทาก็ยังลืมอยู่นะ นี่ครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ก็ใส่ลงคนนี้ก็ดูขึ้นไป เนาะได้รับกะ โอ้โหเหยื่อหมดนะครับ แต่ยังไม่ติด
มันมาที่ตัวเลย
เหยื่อหมดเหยื่อหมด นี่ครับ ต้องใช้วิธีฝนครับ
เหนื่อย
ฝนเบ็ด
มันจะคมอยู่นะ
นี่ผมได้ดูเบ็ด โอ้ เหยื่อหมด โอ้นี่มี3อันมาได้ <laughs>
มันต้องเป็นปลาขาวนั่นแหละ
ปลาปอกกะ
ว่าปลาโป้น้ำแห้งด้วยนั่นนะจ๊ะ
ปลาปากกว้างทั้งกะ
ไม่ใช่ มันต้องเป็นพวกปลา อะไรอย่างก็ ปลาข้อมือนางอ่ะลูกปลาข้อมือนางนั่น้น่ะน้ำแห้งด้วย
โอ
ถ้าปลาโป้น้ำแห้งด้วยนั่นน้องบ่อยู่ถ้าบ่อันก็ปลาตะเพียนปลาตะเพียนนักเหมือนกันนะ
มีก่อนรูปนี่แบบแต่เพียน
<laughs>
มันอยู่ห้าน้ำนี่นี่
ฮะ
อยู่กะ
อยู่
โอ้มันอยู่เหมือนปลาหม่อมนี่กะ
แม่น
<laughs> โอ้ใส่ไว้ใหม่ ครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราไปตกปลานะครับใส่เบ็ดกับสัญชัยเมื่อกี้นะ นี่ครับผลงานนะครับ ผลงาน พอเห็นนะครับ ครับพอได้อยู่นะครับเนี่ยรอบเดียวนะครับเนี่ย ครับแค่รอบเดียวนะครับ ตัวใหญ่มีอยู่ไซส์ใหญ่ นะครับปลาแม่น้ำนะครับ ปลาแม่น้ำ นี่ไม่รู้เรียกปลาอะไรไม่รู้ ปลาแม่น้ำตัวใหญ่อยู่นะครับ มีหลายอย่างปลากระทิงก็ได้ นี่ปลากระทิง ปลากระทิงครับ วันนี้ก็จะนอนที่ห้วยฟานนะครับห้วยฟานหนึ่งคืนที่เนี่ย ส่วนของสัญชัยครับ นี่ครับพอได้อยู่ เป็นกับข้าวเย็นนี้นะครับ ปลากระทิงมีปลา อะไรไม่รู้เนี่ยปลาปาก เหมือนนกแก้วอะครับ ไม่รู้ปลาอะไร ไซส์กำลังสวยนะครับ นี่รอบเดียวนะครับผมท่านผู้ชมเนี่ย รอบเดียวแต่ตอนนี้ก็ ผม ใส่ไฟไว้รออยู่ครับสัญชัยไป ใส่เบ็ดอีกรอบหนึ่ง นะครับ พอดีหนาวไม่ไหวครับรอที่นี่ดีกว่า ครับนี่ก็ชมบรรยากาศนะครับจะนอนที่นี่คืนนี้นะ นี่บรรยากาศห้างนา ครับข้างนอกนี่เป็นน้ำนะครับแม่น้ำใหญ่เลยนะ ที่ไปใส่เบ็ดนะครับ แม่น้ำอยู่ตรงนี้ ครับ ครับบรรยากาศ บ้านนอกบ้านนาครับ ดูครับหลังคาใช้ไม้ไผ่นะท่านผู้ชมนี่ดูนี่ ใช้ไม้ไผ่ทำหลังคาด้วยแล้วก็ข้างบนเป็นสังกะสีนะครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ สุดยอดเลย บรรยากาศ หมู่บ้านห้วยฟานนะครับวันนี้ลงมาหาปลาวันหยุดครับก่อนวันหยุดไม่ใช่วันหยุดแหละ ครับ ก่อนวันหยุดลงมาหาปลาห้วยฟานนะครับ ขับรถมาจากบ้าน ก็ประมาณ20กว่ากิโล20กว่ากิโลครับ นี่ครับน้ำใช้ก็มีฮะเป็นน้ำฝนนะครับ น้ำฝน ครับเดี๋ยวก็จะทำกับข้าวกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอดูตอนทำกับข้าวนะท่านผู้ชมนะ โอ้นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ปลาที่ได้มานะครับย่างไว้ครับ ย่างใบตองออกสีเหลืองๆนะครับ สีเหลืองๆ เอาไม้เสียบในปากตัว นี่ปลาลาดครับปลาลาด ปลากระทิง นี่ครับน้ำเดือดแล้วนะท่านผู้ชมปลาสุกแล้วเนี่ย ก็ ผักกุดใส่ลงไปเลยครับ ผักกุดใส่เลย มืดหน่อยนะครับไม่มีไฟ นี่ครับผักกุดนะครับ กุดใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเราให้เดือดครับบีบน้ำมะนาวใส่เรียบร้อยครับ กับข้าวในป่านะครับ